สวัสดีครับ วันนี้ได้รับทุเรียนภูเขาไฟ จากอำเภอขุนหาญนะครับ น้องชายเอามาให้วันนี้ครับ 1.5 กิโลนะครับ ช่วงนี้ก็กิโลละ180นะครับ วันก่อนผมกับเพื่อนก็ได้ไปซื้อที่อุทุมพร แต่ว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันเหมือนกับทุเรียน
ไม่แก่นะ
ไม่แก่
มันไม่เหลือง
ไม่ถูกใจ เดี๋ยวมาลองลูกนี้บ้าง ตอนนั้นเขาบอกว่าอำเภอมาจากกันทรลักษ์แต่นี่บอกว่ามาจากขุนหาญนะครับ น้องชายเอามาฝากเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เลยจัดการเลย
1.5 โล
1.5 กิโลนี่ครับเขาเขียนไว้ เขาป้ายยาไหมป้ายอยู่เนาะ ป้ายให้มันสุกนี่เหลืองๆเนี่ย
นี่ป้ายอยู่
มีป้ายอยู่
ลองปอกดู
ก็ถือว่าเป็นลูกแรกสำหรับผมนะครับ ปีนี้ที่ได้ลงมือ
ปอกทุเรียน
ปอกทุเรียนนะครับ ก็ฝีมือผมไม่ได้พัฒนาขึ้นอะไรนะครับสำหรับการปอกทุเรียน หลังจากที่แล้วก็ปอกเหลือเกิน
ปีนี้
ปีนี้เศรษฐกิจไม่ดี กินตามโอกาสกินตามจังหวะนะครับ กินตามภูนี่แหละครับ
ลูกเล็กแต่มันก็ภูมันก็จะเล็กหน่อย
น้องเขาก็มีน้ำใจเอามาให้แม่ ให้ครอบครัวนี่แหละครับ ตามงบประมาณ <laughs> ลูกแค่นี้ วันนั้นเราซื้อ 3.7 ไป600 กว่าบาทอยู่นะ
อันนี้ก็ตก200 กว่าบาทลูกเนี้ย
นี่ก็ 200 กว่าบาท เพราะว่ามัน 1.5 นะ ก็กรีดตามร่องมันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าผมมาไม่ได้พัฒนาอะไรครับ เพราะว่าไม่ได้เรียนรู้ไม่ค่อยได้ปอกบ่อยๆด้วย
แข็งไหมเนื้อ
แข็งอยู่ อาจจะ
เปลือกมันแข็ง
เปลืองอาจจะโดนก็ได้ เพราะว่าเนื้อมันอาจจะพอดี
แงะเลยได้ไหมล่ะ
แต่มันเหลืองอยู่นะเมื่อกี้เหลืองของเมื่อวานที่เราซื้ออยู่นะ เดี๋ยวอีกร่องหนึ่งนี่ก็กรีดตามภูนี่แหละ แต่เราอ่ะมันไปโดนเฉยๆโอ้ปีนี้คงจะไม่ได้ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปเที่ยวหรือเปล่าครับสวน ว่ามันเสี้ยวเว้ยมีดเรามันอ่อนด้วยโทษมีดอีกโทษตัวเองดีกว่าแต่มันนิ่มแล้วนะ เอาโดนอีกละนี่ขนาดกรีดเรากรีดตรงร่องนะนี่โอ้ไม่พัฒนาจริงเลย มาอยู่ศรีสะเกษปีนึงแล้วยังปอกทุเรียนไม่ชำนาญเลย
ให้มันแยกเลยนั่น
เดี๋ยว
มือได้ไหมปาดหัวมันออกเลยได้ไหมเนี่ย
ปาดหัวมันหน่อยเดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้มันขยับละ
เนี่ยปาดตรงเนี้ย
ดูเลย
ปาดหัวทิ้งอ่ะ
ก็ดูเซียนปอกไหวอยู่นะครับแต่ว่าพอมาลงมือเองมาทำเองแล้วก็ ไม่แม่นพออุ้ยแต่ไม่เหลืองอยู่นะเพื่อน เหลืองอยู่นะเว้ย
แยกเลย
แต่เปลือกไม่บางเท่าไหร่วะ อ่ะลุ้นกัน จะเป็นยังไง ว่าน้ำทุเรียน สะเลยเนี่ย มันไม่มัน
ทำไมมันดึงยากเนาะ ได้แล้วมั้ง
ได้แล้ว
ดึงเลย อุ้ย
โอ้ยเหนียวจัง
มันเหนียวขนาดนั้นเลยใช่ไหม ขนาดมือผู้ชายเนี่ย
แข็งไม่เรากรีดไม่ดีเอง นี่เราต้องกรีดตรงนี้ออกนี่หลุดแล้วทีนี้ ค่อยๆเซาะไปตามจังหวะของมัน
บอก ให้ตัด บอกตัดหัวไม่ตัดเนาะ ได้แล้ว
ได้แล้ว
แยกแล้ว
อุ้ยเหลืองกลิ่นดีมากเลย
หอมอยู่นี่
อุ้ยเหลืองนะอันนี้เหลืองดี
ลูกเล็กแต่จิ๋ว
อุ้ยใช้ได้อยู่ นั่น
สี
ปึ๊บปึ๊บโอ้ย
โอ้น่ากินอยู่นะ
ว้า
สีเหลืองเนี่ย
อุ้ยนี่สีมันเหลืองอะแสดงว่าแก่จัดอยู่
สีอย่างนี้ค่อย
สีอย่างเงี้ยโอเคครับรับได้เลยแต่
พอได้อยู่
วันเมื่อวันก่อนเราซื้อมานะมันไม่เหลือง
มันขาว
มันขาว มันขาวแล้วมีแฉะเนื้อมันแฉะ นี่เสียดาย <laughs>
เอามาให้ซิมก่อนดิล่ะ อันนี้น้อยไหม
โอ้ เบื้องบอกกับไม้ซิมก่อนมือถือกล้องไม่ได้อย่าให้เพื่อนๆได้ดูทีเดียวเลย นี่ครับศรีสะเกษนี่เหลืองจริงนี่อ่องตองเลยไข่เลยอ่ะ
งามงามงาม
งามเลย
ได้อยู่ เป็นตาแซ่บอยู่
ผ่านครับผ่านของคุณหาร ถือว่าผ่าน แต่ไม่รู้ว่าน้องเขาสั่งจากที่ไหน สั่งจากเพื่อนนะ
เพื่อนของเพื่อนน้อง
เพื่อนของเพื่อนน้องเป็นสวนหรือเปล่า โอ้ดีเลยนี่จะได้สั่งได้เวลาจะฝาก ใครสั่งเพื่อนอยู่ทางไกล โอเค อ้าว ลูกแรกครับของครอบครัว
มือแหม
มือมันไม่สัมพันธ์กันเท่าไหร่ <laughs>
เอามีดแซะแซะมันไม่ออกวะ
มันจะคมนี่ได้แล้วนี่ เขาต้องใส่ถุงมือนะคนขายอึ๊บอึ๊บ มันเหนียวอ่ะมันติด
ไม่ก็คุณไม่เอามีดแซะออกตรงนี้อ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว อุ้ยได้แล้วอ่ะ โอ้สีเหลืองไหม
แก่จัดอยู่เห็นไหมมันแซะไม่ถึง
นี่แค่ไม่ถึงแต่ไม่เป็นไรดู แก้
มือกล้องนี่เริ่มโมโหแล้วเนี่ย
<laughs>
ทำทุเรียนเสียที่นี่
ทำทุเรียนเสียไม่ได้อุ้ย มันก็โอเคนะ คล้ายๆว่า ภูสี
ไม่มีฝีมือเลยว่ะ
ว้าว เอาละครับบ่นผมแล้วนะครับไม่มีฝีมือเลย
ทำทุเรียนขายได้
ปีที่แล้วปีสุดท้ายโอ้ทำทุเรียนขายมีโปรเจกต์อยู่เนี่ย
พอขายได้เนี่ย
เดี๋ยว นี่น่าจะภูสุดท้ายแล้วนะครับนี่
แยกตรง
จากตรงนี้ เรากรีดไม่ดีเองกันแหละ นั่นแหละ นี่ ดูชิ้นนี้นะครับนำเสนอ นี่ ไม่โดนเนื้อเลยอย่างนี้งามสุดเลยสุดท้าย
เออโอ้
สวยงามครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายให้ เอามือออก
โอ้สี มันต่างกันเลย ได้ไหมอีกภูหนึ่ง นี่ได้ไหม
ได้มีภูนึงอะนะตรงนั้นแหละ
ผ่ากลางเลยนะ
อย่าผ่าแรงล่ะ เอากองแง่งไหม
อุ้ย
ขนาดว่าไม่แรง
มีอีกภูหนึ่งซ้อนอยู่ แต่ก็ถือว่าผ่าสำเร็จนะครับถือว่าจะมั่วๆไปหน่อย
ขอชิมภูนี้เลยได้ไหมภูสุดท้ายเนี่ย
เอาไม่ว่ากันครับ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมือถือก่อนเดี๋ยวผมไปล้างมือก่อนเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เฟื่องชิมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเฟื่องเขาเป็นคอทุเรียน ตัวแม่เลยครับบอกอย่างนี้เลยเดี๋ยวล้างมือก่อนผมเป็นมวยที่แบบเดินอย่างเดียวไม่มีรูปแบบนะครับแต่ว่าพอปอกออกมาก็ใช้ได้อยู่
ได้อยู่ <laughs> แต่แรกเหมือนจะไม่ได้
เหมือนจะไม่ได้แต่ว่าภูก็สมบูรณ์อยู่นะครับอ่ะ
อ่า
มือกล้องให้ผ่านผมก็ให้ผ่านแล้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้นักชิมได้ชิมกัน
ขอชิมภูสุดท้าย
นะครับ
ภูนี้นะสวย เพราะมันผ่ากลางแล้วนี้นี่
ครับ สี
สีได้ไหม นี่ค่ะ แยกแบบนี้แหละที่ชอบเลย
ถือว่า
แยกออกจากกันอย่างนี้ได้ อืม อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยจริงเหรอ
อืม
ไม่เหมือนที่เราซื้อมานะ
ไม่เหมือนเลยอะเนื้อมันเนียน นุ่มลิ้น หวานมันอ่ะ โอ้ย อร่อย
<laughs> อร่อยเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงอร่อย
เนื้อมันจะ นุ่มๆเนียนละมุนเน้นลิ้น
อืม
มันจะละมุนปากอะแบบว่านุ่มๆ
อืม ครับ
เขาเรียกนะหวานมัน
หวานมัน
ใช่แล้วมันแบบไม่เป็นน้ำอะ
ครับ
อย่างตัวเมื่อวานที่เราซื้อมามันจะเป็นน้ำอยู่ข้างในหน่อยๆ
อืมอันนี้โดนใจ
มัน อืม
มีซื้อคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
ลองแบบ
ลูกนี้
อันนี้ เอาตามจริงก็ ให้9นะ
อืม
ถ้าเต็ม10นี้จะเป็นส่วนแม่ไข่หวาน
อ๋อส่วนแม่ไข่หวาน
<laughs> ยังอยู่ในใจอยู่
ยังติดใจอยู่แม่ไข่หวานจะจำเราได้หรือเปล่าตอนนี้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นเมื่อวานปีที่แล้วแกได้ไปกี่ล้านนะ7-8 ล้านนู่นนะ
อืม
รวยไปแล้วนะครับแม่ไข่หวานถึงคุณหาร
ปีที่แล้ว 10 กว่าล้าน
หาก ใครได้ยินได้ดูคลิปนี้ก็ฝากถึงแม่ไข่หวานหน่อยนะครับถ้ารู้จักได้ดูคลิปเก่าๆของพวกเราเมื่อ2ปีที่แล้วก็เคยไปสวนแม่ไข่หวานก็ยังประทับใจในรสชาติอยู่ที่อำเภอขุนหาญนะครับซำขี้เหล็ก
<laughs> ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้ก็ ในปีนี้นะอันนี้อร่อยสุดแล้วที่กินมา
ครับปีนี้ก็อร่อยสุดตัวนี้มันบัง
ใช่ที่ ได้กินนะ
อืม
จากที่เฟิร์นได้กินมานะคะปีนี้ก็เนี่ยลูกนี้อร่อยที่สุดแล้ว
อืม
ได้กินมาก็หลายรอบอยู่นะไปได้กินประมาณ2 รอบเนาะ
อืมภูเขาไฟนี่รสชาติมันจะไม่มีกลิ่นแรง
กลิ่นมันจะไม่แรงจุดเด่นของทุเรียนภูเขาไฟมันก็จะ ไม่มีกลิ่น
อืม
มันจะสุกแค่ไหนมันก็ไม่มีกลิ่นแรงไม่มีกลิ่นเหม็นอะไม่แรงมากอะ
อืม กลิ่นไม่เป็นตุตุไม่เป็นปลาร้าปลาร้าอืม
แล้ว ใช่มันใช่ ถึงมันจะ แบบสุกมากอะ
อืม
แต่แบบเนี้ยมันก็จะยิ่งไม่มีกลิ่นเลย
ครับ
มันจะเนียนละมุนลิ้น
ตอนนี้ก็ภูเขาไฟออกแล้วนะครับถ้าสนใจตัวไหนก็ลองเข้าไป
ใช่ อืม
สั่งซื้อกันนะครับตอนนี้ออกแล้วภูเขาไฟศรีสะเกษเราสองคนก็ต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะครับมาบอกข่าวเล่าแจ้งกันแล้วก็
ค่ะ บอกความอร่อย
บอกความอร่อยบอกรสชาติความอร่อยของทุเรียนภูเขาไฟพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับบ้านฉันไปไหน
ไปบ้านฉันวันนี้
เอ้ยสำหรับรายการบ้านฉันวันนี้ <laughs> ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ลงรายการ สวัสดีค่ะ
<laughs> ลืมรายการตลอด